รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มา Maldives แล้วอยากจะหาโรงแรมที่มีความเงียบสงบเนาะ Luxury Private ปาต้องปาร์ตี้ไม่มีที่นี่เงียบสงบมาก ตรงระเบียงเขาก็มีโต๊ะอาหารด้วยแบบ mood ดีมากๆ แล้วก็มีบาร์เล็กๆ ตรงนี้ด้วยค่ะ เกิดแบบว่าอยากจะดื่มอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีบาร์ที่ Italian restaurant เดินออกจากบาร์นะ อุฟฟ่ามานี่นั่งชิลตรงนี้เลยค่ะ ตอนเย็นๆนะคะอยากจะดู sunset สวยๆนะคะ สั่งเครื่องดื่มมาแล้วก็นั่งตรงนี้นะ เตียงนอนนี่หันหน้าออกสู่ทะเลเลยค่ะ นอนชิลอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนอ่านหนังสือหรือดื่มอะไรเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเลิศมาก ก็เป็นอีกครั้งของ Awaycation นะคะที่พาทุกคนพาแฟนๆ รายการมาที่ Maldives ค่ะ เหมือนบ้านเราไปแล้วเนอะ Maldives เรามาบ่อยมาก เพราะว่ามีรีสอร์ทเยอะอะค่ะ ที่อยากจะพามาทำความรู้จักเนอะอย่างครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ พันธมิตรของเราค่ะ partner ของเราก็คือ Maldives Expert นะคะ เขาบอกสรรหามาเลยพี่การ พี่การต้องมารีสอร์ทนี้เลย เพราะว่าเป็นหนึ่งในรีสอร์ทน้องใหม่ป้ายแดงที่เกิดขึ้นมาในช่วงที่มีโควิดเลย อันนี้เป็นที่ใหม่ที่อยากพาทุกคนมาทำความรู้จักนะคะ คือ Kagi Maldives Spa Resort ค่ะหรูหราห้าดาวมาก คอนเซปต์ของเขา character ของเขาเนี่ย ดูจากชุดก็รู้ค่ะ นี่ต้องไปเปลี่ยนชุดมาเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามีความ elegance มีความเรียบง่ายแต่ luxury เขาอยากให้เป็นแบบเหมือนกับ Maldivian luxury อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คืออันนี้คอนเซปต์ของเขาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับรีสอร์ทนี้กัน Kagi Maldives Spa Resort ค่ะ
ทิพยประกันภัย สายการบินไทย AirAsia โอเอซิสสปา Thailand
น่าพักมาก ๆ ค่ะ จริง ๆ จะบอกว่าน่าพักก็ไม่ถูก เดี๋ยวต้องลองอาหารว่าน่ากินแค่ไหน ซึ่งห้องอาหารนี้นะคะ ก็จะมี สี่ ห้องอาหารแล้วก็ หนึ่ง บาร์ค่ะ ในใน สี่ ห้องอาหารเนี่ยชั้นบนก็จะเป็นอาหารอิตาเลียน เดี๋ยวจะเราจะลอง เพราะว่าเขาบอกว่าอาหารที่นี่เนี่ยก็คือออกแบบดีไซน์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยให้แบบมีความ Luxury Elegance ผ่านไปถึงอาหารเลย ยังมี Asian ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากมาแล้วแบบยังคิดถึงอาหารไทยหรืออาหาร Asian อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีด้วย รวมถึงอาหารเช้า อาหารบุฟเฟ่ต์เปลี่ยนเมนูทุกวัน เดี๋ยวลองค่อยๆดูกัน เราก็จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไปที่จะลองไปเรื่อยๆ แต่ว่าพูดเลยว่าชิลมาก อันนี้เป็นรีสอร์ทน้องใหม่ที่อยากให้ทุกคนมาแบบลองมาทำความรู้จักคือแค่เดินตรงนี้เรายังรู้สึกเลยว่า mood ดีมากๆค่ะ วันนี้ไม่ได้เดินคนเดียวด้วยนะคะ มีสิตาค่ะ เป็น Island Host ซึ่งที่นี่เขาจะมี Island Host เดี๋ยวสิตาเขาจะพาดูตามจุดต่างๆ อะไรอย่างนี้ นางเป็นคนคาจิกิสถานค่ะ อันนี้เป็นประเทศที่เราอยากไปมาก แอบแบบส่วนตัวนิดนึงปะ ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ถ้าแขกอยากจะกินแบบข้างนอกแบบกินอาหาร outdoor อย่างเงี้ย ก็คือข้างนอกตรงระเบียงเขาก็มีโต๊ะอาหารด้วยแบบ mood ดีมากๆ แล้วก็มีบาร์เล็กๆ ตรงนี้ด้วยค่ะ เกิดแบบว่าอยากจะดื่มอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีบาร์ที่ Italian Restaurant ซึ่งชื่อว่า Nonna what does it mean?
Grandma.
ย่าหรือยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Nonna ความหมายของ Nonna เนาะ ลืมบอกไปค่ะว่าที่คากิเนี่ยนะคะเขาเป็นเกาะที่อยู่ที่ทางฝั่ง North Male Atoll ค่ะ ก็นั่งเรือมาประมาณ สี่สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ นั่งเรือมาก็อาจจะไกลนิดนึงแต่มาแล้วสวยแน่นอนเนาะแล้วก็ถ้าใครมานะคะ ตรงตรงที่จุดที่เรายืนเนี่ยคือห้องอาหารอิตาเลียนแต่ว่าจะมองเห็นเลยค่ะว่า ตรงนั้นจะเป็น local island ซึ่งเป็น excursion ของโรงแรม ก็คือถ้าว่าเออมาด้วยกันแล้วแบบว่ารวมกันหรือมาสองคนแล้วแบบว่ารวมกันได้หลายคนแล้วอยากจะไปก็สามารถแจ้งโรงแรมได้ว่าแบบเออฉันอยากจะไปเที่ยว local island อะไรอย่างเงี้ย ที่เรานั่งอยู่นี้ก็คืออุฟฟาค่ะอุฟฟาบาร์ก็คือเป็นบาร์ของที่นี่นะคะ ซึ่งเขาจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืน เรียกว่าตอนเช้าใครอยากจะมาดื่มกาแฟดีๆ เขาก็มีเครื่องทำกาแฟดีมาก เมื่อกี้ลองไปแล้วคาปูชิโน่เลิศมากเอ่อหรือว่าใครจะมานั่ง drink ก่อนดินเนอร์หรือว่าหลังดินเนอร์ก็สามารถมานี่เลยค่ะ บริเวณอุฟฟานี่เลยแปลว่า happiness โอ้ยมุมนี้ก็ชิลมากเลยค่ะ เดินออกจากบาร์นะ อุฟฟ่ามานี่นั่งชิลตรงนี้เลยค่ะ ตอนเย็นๆถ้าใครอยากจะดู sunset สวยๆนะคะ สั่งเครื่องดื่มมาแล้วก็นั่งตรงนี้นะ นั่งดู sunset หรือว่าจะเล่นน้ำก็ได้ค่ะ เพราะที่สระนี้เขาแบบเป็น infinity pool ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ face to the ocean เลย ก็เปิดตั้งแต่เอ่อเจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นน้ำอยากจะแบบชิลอะไรอย่างนี้ อ๋อ ใกล้กับสระน้ำเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกิจกรรมค่ะ ที่บอกว่าห้องกิจกรรมเพราะว่ามีทุกอย่างเลยที่เป็นกิจกรรมโต๊ะพูลหมากรุกปิงปอง หรือว่าเป็นกิจกรรมแบบใครจะมานั่งชิลอ่านหนังสืออ่านหนังสือหรือว่าเล่นเกมอะไรมีทุกอย่างเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ติดกันก็จะเป็นห้องอาหารที่เป็นบุฟเฟ่เช้ากลางวันเย็นนี่อยู่ห้องนี้เลย โอ้ยเขาทำได้แบบน่าสนใจจริงๆค่ะเรื่องของการก่อสร้างเพราะว่าในตัวอาคารตรงนี้ที่ทำด้วยตีไม้เป็นแบบก็ข้างบนก็จะเจาะเป็นรูปวงรีนิดนึงอะนะคะมองเห็นลงมาปุ๊บเมื่อกี้เราถามเอ๊ะตรงนี้เป็นอะไรเขาบอกอ๋อเป็น herb garden ก็จะมีต้นไม้หลายอย่างเลยที่เหมือนแบบเอาไปประดับในเครื่องดื่มด้วยหรือว่าทำอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้มีใบเตยด้วยเห็นไหมเราก็จะคุ้นเคยดีโรสแมรี่มีต้นไม้ที่เป็นเหมือนเฉพาะของ Maldives ที่เขาเอาไปทำแกงทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆเป็นส่วนของห้องอาหารเช้านะที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะเอาพวกภาพเขียนความเป็นชีวิตคน Maldives เนี่ยมาติดเอาไว้ให้คนเห็น mood ของวิถีชีวิตของคนที่นี่ซึ่งแบบสวยงามมาก ที่นี่เขาก็มีเป็น diving center ด้วยนะคะ หมายถึงว่าถ้าแขกมาแล้วอยากจะเรียนดำน้ำทั้งสกูบ้าหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเรียนได้เพราะเขามีทีมมีอุปกรณ์อะไรให้หมดเลยรวมถึงแบบได้มาตรฐานด้วยนี่ค่ะจากแผนที่นี่จะเห็นเลยว่าเขาก็จะพาไปดำในแถบเนี่ย North Male Atoll ทั้งหลายมีหลายจุดมาก ชิลมากเลยค่ะที่นี่เพราะว่ามันเงียบ เรียกว่าถ้าโจทย์ของคุณเนี่ยนะคะถ้ามา Maldives แล้วอยากจะหาโรงแรมที่มีความเงียบสงบเนาะ Luxury Private ปาต้องปาร์ตี้ไม่มีที่นี่เงียบสงบมากแล้วก็ข้อสำคัญคือที่นี่เป็น Adult Hotel ค่ะคือถ้าเด็กต่ำกว่าสิบสองเนี่ยเขาจะไม่ให้ไม่ให้มาที่นี่คือเฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดังนั้นเนี่ยมันจึงเงียบสงบคนที่เป็นพวกคู่ฮันนีมูน anniversary หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มักจะเลือกที่นี่คือเหมาะกับที่นี่อะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบเขาต้องการความเงียบสงบอะไรเงี้ยเนาะไม่อยากได้ยินเสียงเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ได้เลยค่ะเพราะว่าเงียบจริงๆ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะตั้งแต่เปิดประเทศเราเป็นอีกคนนึงตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกันทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะที่หลายคนเป็นเราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะคือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลาเอเชียนี่ไม่ค่อยเป็นยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบเอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำแบบว่าอ๋อดื่มน้ำเยอะๆไปรับวิตามินดีหน่อยมันช่วยได้หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยงชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกันแต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลยเป็น เมลาโทนินค่ะ แผงหนึ่งมี สิบห้า เม็ดแบบนี้นะคะ สิบห้า เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้ กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอน เหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะ บินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆ สมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆ เพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่ เราก็กิน หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอน จะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียว มันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้น แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่าย วันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะ คนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็แม่เราเหมือนกัน อันนี้แม่เรากินนะว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เรา แล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีก ปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิว เอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ หนึ่งแผงราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อ ห้า แผงแถม หนึ่ง แผงก็ได้ไปเลย หก แผงนะคะ แต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ ห้าร้อยห้าสิบ กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์มาที่ แอท KanClub ค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกไปเปิดประสบการณ์สุด exotic ด้วยกันกับ สอง ทริปสุดพิเศษ หนึ่งถึงเก้า ตุลา ร่วมเดินทางสำรวจประเทศซาอุดิอาระเบีย ดินแดนงดงามที่เพิ่งเปิดโลกการท่องเที่ยวสู่สายตาชาวโลกให้เข้าไปชื่นชม จากนั้น สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวา นำเสนอทริปสุดคลาสสิกใน สอง ประเทศเก่าแก่ของโลกอย่างเลบานอนและซีเรีย สำรวจเมืองหลวงอย่างนครเบรุตและดามัสกัส รวมถึงเมืองเก่าแก่ของโลกอย่างบีบลอสและบาลเบก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง ทิพยประกันภัย สายการบินไทยแอร์เอเชีย โอเอซิสสปา Thailand
พูดถึงบ้านพักที่นี่กันดีกว่าค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีบ้านพักหลาย room type เลยค่ะ แต่จะแบ่งออกเป็นสามโซนนะ อย่างเช่นโซนนี้ แล้วก็โซนที่เราพักโซนนู้นรวมถึง beachfront ด้วย ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบ unit แต่ที่เดี๋ยวเราจะไปดูเนี่ยเป็น beach pool villa ค่ะ ถึงแล้วนะคะ Beach Pool Villa ค่ะ แบบนี้เนี่ยมีอยู่ สิบ หลังเท่านั้นที่ตั้งอยู่บนหาดเลยฝั่งนี้เลยก็เอ่อฝั่งนู้นพระอาทิตย์ตกนะฝั่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าน่าจะสวยแต่ดูสิคะคีย์การ์ดเขาเป็นแบบเป็นไม้เนาะก็แบบรักโลกรักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็น คิว อาร์ ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันค่ะ นี่ มุมนี้เลย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นี่เมื่อกี้เราเห็นไหมคะมันเหมือนแบบสองปาล์มอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนาะก็ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วซึ่งมี สิบ ห้องอย่างที่บอกไปเป็น Beach Pool Villa ค่ะ มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมมินิบาร์ซึ่งมีทั้งเครื่องทำกาแฟให้ด้วยมีแคปซูลให้เนาะ นี่เขามีแคปซูลให้ แล้วก็เป็นมุมแบบชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกาต้มน้ำสกาต้มน้ำน่ารักมากดูสิ อันนี้เป็นมุมแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยโต๊ะเครื่องแป้งแต่ อันนี้ค่ะ safety box แล้วก็ซักผงซักผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็รองเท้าที่ใช้ในห้องนี่ เขาจะมีคู่เล็กกับคู่ใหญ่ให้ ซึ่งอันนี้ เราก็สามารถใส่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่แบบมีต่างๆนานา แล้วก็ฝั่งนี้ขอดูก่อนค่ะ ก็จะมีเป็น beach bag เนาะที่นี่ ถ้าใครอยากจะใช้แล้วแบบอยากซื้อก็ไปซื้อใน shop นะ ที่ shop เขามีขายอยู่อันนี้ ห้องน้ำก็จะกว้างขวางมาก แล้วก็เย็น มีความเย็นด้วยความที่พื้นน่ะเนาะ น่าจะแบบพื้นเหมือนแบบมันเย็นจากพื้นนี่แหละ มีเครื่องชั่งน้ำหนักให้นะคะ แล้วถ้าใครกลัวลื่นเวลาอาบน้ำอาบน้ำเนี่ยก็จะมีไอ้ที่รองตรงนี้ให้แบบเผื่อบางคนกลัวลื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ มี slipper ให้ นี่เป็น slipper รวมถึงไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็ amenity ที่นี่ต้องพูดเลยค่ะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกลิ่นเป็นคือกลิ่นเป็น unique ของคากิเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากแอฟริกา ก็คือแบบ special ที่นี่เท่านั้น เดินทะลุจากตรงนี้เนี่ยสามารถออกไปตรงเขาเรียกเป็น outdoor shower แล้วก็ bathtub ตรงนี้ แต่ถ้าใครอยากจะอาบข้างในก็สามารถนี่นะคะอาบจากตรงนี้ได้ไป bathrobe อยู่นี้นะคะ นี่ ก็จะเป็นโซนที่แบบ outdoor ซึ่งสามารถที่จะอาบน้ำแล้วก็จะ bathtub อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็คือ mood ดีมากๆค่ะ ส่วนของห้องนอนนะคะก็จะแบบว่าเอ่อปุ่มเปิ่มอะไรเขาทันสมัยมาก modern มาก ก็คือใช้ระบบสัมผัสหมดเลยนะคะ เราอยากจะใช้ไฟเพิ่มไฟน้อย อันนี้พัดลมเนี่ยพัดลมก็อ่ากลางแรงกลางแรงน้อยอะไรได้หมดเลย กระจกเต็มนี้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่กระจกกระจกเต็มเขาอยู่ตรงนี้เผื่อผมอยากจะแต่งตรงแต่งตัว อันนี้ก็จะเป็นคากิเห็นไหมเขาเขียนไว้ เป็นลูกกระเป๋าเพราะอะไร คือพื้นจะได้ไม่เสียไงเวลาแขกบางคนแบบกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เอานี้ปูก่อนแล้วก็กระเป๋าวางข้างบนเผื่อจะแบบวางบนพื้นอะไรอย่างเงี้ยมุมนี้ค่ะเป็นมุมนั่งเล่น ซึ่งมีเสื่อกระจูดอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นการตกแต่งที่ใช้โทนสีน้อยมากเล่นกับโทนสีเนี่ยจะเป็นสีเบจสีเทา เอ่อสีครีม สีน้ำตาล ซึ่งแบบเป็น earth หมดเลยโทนแบบ earth tone หมดเลยไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ อยากจะชิลหน้าบ้าน เพราะของอันนี้เป็นพูลวิลล่าเป็น beach ใช่ไหม enjoy กับวิว มีสระว่ายน้ำจะแช่ตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่แบบ เฮ้ยสบายมาก ๆ เลยอะแล้วหาดตรงนี้สวยๆ อ่า อันนี้เป็นห้องที่เราพักเลยนะคะ ห้องแบบนี้ก็จะเป็น lagoon pool villa เตียงนอนนี่หันหน้าออกสู่ทะเลเลยค่ะ ฝั่งนี้น่าจะเห็นเป็น sunrise แต่ sunset ก็เห็นนะ ถ้าอยู่ตรงสระน้ำอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาเหมือนกันเลยค่ะ pattern ของห้องเนาะทรงเดียวกันเป๊ะเลยแค่เปลี่ยนมุมแค่นั้นเอง แม้กระทั่งไอ้ตรงนี้ก็จะเอ่อเหมือนกันตรงปลายเตียง คือแค่คือ layout ข้างในเนี่ยจะเหมือนกันการตกแต่งอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างสมมติอย่างอันเนี้ยแขกเข้าพักเขาก็จะมีเป็น fruit basket เป็น welcome อะไรอย่างเงี้ยให้ ที่ไม่เหมือนกันอยู่สองอย่างก็คือ bathtub ข้างหลังกับข้างหน้าเดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อนละกัน คือที่เนี่ยถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้อะแอร์มันจะตัดอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะห้องของเราก็จะเป็น โอ้โห pool villa เนาะซึ่งชิลมากเพราะว่าตอนเช้าๆเนี่ยจะตื่นมาก็ จริงๆไม่ต้องตอนเช้าตอนเนี้ยนอนชิลอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนอ่านหนังสือหรือดื่มอะไรเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเลิศมากเพราะว่าจะแช่น้ำก็ได้ จะลงทะเลก็ได้ตรงนี้เป็นทางลงทะเลเลยนะคะเผื่อใครบอกว่าโอ๊ยฉันอยาก snork ไปที่ House Reef ตรงนี้ก็สามารถลงตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่จริงๆก็ layout ก็เหมือนกันด้วยเนาะการวางเก้าอี้เก้าอี้อะไรเงี้ยเพียงแค่ไอเนี่ยพอเป็นพูลวิลล่าที่อยู่กลางทะเลมันก็จะถูกยกออกมาด้านหลังอะไรเงี้ยอันนั้นมันก็แต่ก็เชื่อมห้องน้ำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ก็สามารถจะเดินจากห้องแต่งตัวก็ได้ หรือจากจะเข้าจากห้องน้ำอย่างเงี้ยสมมติแช่เสร็จจะเดินเข้าไปห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยก็เชื่อมกันได้เลย สามารถเชื่อมกันได้เลย
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบาย ๆ แบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ tipinsure ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
บ่ายๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อม หอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย เอ บี Coffee ค่ะ ซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบ โอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า สามสิบ ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อ
กระดูกผิวพรรณผมเผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปล่าแสงเหนือกันที่ประเทศฟินแลนด์เคาะประตูบ้านซานตาคลอส พร้อมตะลุยกิจกรรมสุดฟิน อินกับชีวิตแบบแลปแลนด์ ออกเดินทาง หนึ่งถึงแปด ธันวานี้ และทริปสุดพิเศษ ฉลองปีใหม่ที่ปลายทางแห่งสีสันอย่างโมร็อกโก ท่องนครสีฟ้าเชฟชาเวนและเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างมาราเคช และร่วมฉลองคืนข้ามปีกลางทะเลทรายซาฮารา ออกเดินทาง ยี่สิบแปด ธันวาถึง แปด มกรา สอบถามเพิ่มเติมที่ Get Awaycation โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทิพยประกันภัย สายการบินไทยแอร์เอเชีย โอเอซิสปา Thailand
มาถึง Maldives ทั้งทีนะคะ จะไม่ดำน้ำก็ยังไงอยู่เนาะมาถึงที่จะเจออะไรค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่า House Reef รอบๆเนี่ยก็คือสุดยอดเหมือนกันสำหรับอุปกรณ์เนี่ยนะคะ ใครที่มาเนี่ยก็คือสามารถมายืมอุปกรณ์ห้องนี้อุปกรณ์แน่นมากๆเลยค่ะ คือมีทุกอย่างหน้ากากฟินหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสำหรับคนที่จะสกูบ้าอย่างนี้เขาก็จะมีอันนี้ต้องเสียเงินเพิ่ม มีกิจกรรมหลายอย่างค่ะที่คุณต้องเสียเงินเพิ่ม เช่นมี water sport บางอันก็ต้องจ่ายเพิ่มเนื้อรวมถึงสกูบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยรวมๆแล้วที่นี่เนี่ยมาแต่กระเป๋าได้เลยก็สามารถมาเช่าอุปกรณ์ที่นี่หรือว่ามายืมอุปกรณ์ที่นี่ได้เลย ที่บาร์นี่สปาเนี่ยเขาก็เปิดตั้งแต่ สิบ โมงไปจนถึง สองทุ่มนะคะ มีเมนูเยอะมาก นี่มาถึงยังดูไม่หมดเลย นี่เป็นเมนูเขาอุ้ยด้านหลังก็มี <laughs> ด้านหน้า เรียกว่ามีมากกว่า สิบ เมนูแน่นอนค่ะอโรมานี่มีแน่นอนอยู่แล้ว นวดแบบบาหลี นวดไทยก็มีนะคะ ถ้าใครยังรู้สึกว่าอยากนวดไทย แต่ที่เป็น signature ของเขาเลยก็คือนี่ค่ะ Be Touched by the Ocean เขาก็จะเป็นการนวด เก้าสิบ นาทีที่เอาลูกประคบมาประคบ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 เสร็จแล้วก็ตามด้วยนวดตัวเต็มแบบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าครึ่งชั่วโมงแรกเป็นการเหมือนแบบประคบอะไรอย่างงี้ก่อน ซึ่งอันเนี้ยเป็น signature ของเขา เป็นโรงแรมที่เขาเน้นเรื่องสปามากเนาะที่คากิเนี่ย เพราะว่าเขาเป็น spa island เขาบอกแล้ว แล้วก็คอนเซปต์ของที่นี่หนึ่งในคอนเซปต์ที่สำคัญที่แข็งแรงก็คือเขาเป็น wellness hotel ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทั้งเรื่องกินที่เอ่อหรือเรื่องการใช้ชีวิตเนี่ยจะเน้นความเป็น wellness ให้ชีวิตกลับมาแบบว่าสู่สมดุล ใครสนใจที่อยากจะออกไปแบบล่องเรือดู sunset ดูโลมานะคะ ในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะมีสักประมาณ สองสาม วันค่ะ ที่จะมีเรือให้บริการแบบนี้เนาะที่นี่เนี่ยก็คือออกไปเป็น sunset cruise แล้วก็ดูโลมาแต่ต้องดูดินฟ้าอากาศด้วยไงถึงเขาถึงแบบไม่ได้มีทุกวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะไปก็ต้องบอกที่ reception ก่อนเรือออกตอนห้าโมงเย็นค่ะอันเนี้ยแล้วก็น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อที่จะล่องกลับมา แต่ไอ้ตรงโลเจอโลมาไม่เจอนี่เขาไม่การันตีเนอะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับกระแสน้ำขึ้นอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างไงเพราะฉะนั้นเนี่ยล่องไปอาจจะเจอหรือไม่เจออันนี้ก็แล้วแต่ที่จะแบบว่าโชคดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่กลางทะเลแบบนี้ก็มีจิมด้วยนะคะที่นี่เนี่ยจิมเนี่ยเลิศมากๆอุปกรณ์เยอะใหม่ ข้อสำคัญก็คือออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็แบบว่าอยู่ข้างหน้าเป็นมหาสมุทรอินเดียเลยค่ะคือบอกว่า เลิศมากๆตรงนี้เนี่ยอยู่ในติดกับสปาเลยนะคะเราทำสปาเสร็จแล้วแล้วก็อ่ะมายิมต่อได้ตรงกลางเนี่ยเขาจะทำเป็น session ที่แบบเล่นโยคะคือที่นี่เนี่ยทุกห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ยเขาจะมีเป็น complimentary ให้ให้แขกก็คือเป็นโยคะเนาะตอนตอนเย็นเนี่ยตรงตรงตรงกลางตรงนี้เลยแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าก็จะเป็น stretching ก็ใครอยากจะมาจอยก็สามารถได้อย่างวันนี้นี่คนก็เรียนโยคะกันเยอะเลยซึ่งมูดมันดีมากเพราะเขาเรียนอยู่ตรงกลางเลย มุมหนึ่งของโรงแรมอะนะคะก็จะเป็น Sport Center ค่ะเป็น Water Sport ดีกว่านะคะเป็นมุมที่แบบ มีหลายสิ่งให้ให้เล่นเอ่อไม่ว่าจะเป็น paddle board คายักคายักใสคือบางคนถ้าอยากเห็นใต้น้ำอะไรที่มันแบบว่าเอ๊ะมีปะการังหรืออะไรยังไงหรือว่าอันนี้ จะเรียกมันว่าอะไรดีอะ มันเป็นที่ยืนอย่างเงี้ยแล้วก็ทรงตัวอยู่บนบอร์ดเนี่ยค่ะไม่รู้เราจะเรียกว่าอะไรดีก็เป็นของใหม่ที่เราเพิ่งเห็นเหมือนกันเนอะอันนี้ พูดเลยนะคะว่าที่ Kagi Maldives Spa Island เนี่ยเป็นรีสอร์ทน้องใหม่ที่น่าจับตามองมากค่ะของ Maldives เปิดในช่วงโควิดเลยสู้กับโควิดมา ก็เป็นเกาะที่ไม่ใหญ่ค่ะอยู่ตรง North Malé Atoll ถ้าใครจะมาก็นั่งเรือไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะสปีดโบ๊ทอันนี้ไม่ต้องนั่ง seaplane แต่ถ้าคุณอยากนั่งมีประสบการณ์นั่ง seaplane ก็ได้แต่มันแค่สิบห้านาทีคือขึ้นปุ๊บก็ลงแล้วเพราะมันอยู่ไม่ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในวิสัยที่นั่งสปีดโบ๊ทได้จุดเด่นของที่นี่นะคะถ้าคนชอบสปาคุณจะหลงรักเกาะนี้เลยสปาคือแบบเลิศมากห้องนวดนี่แบบ มองเห็นมหาสมุทรอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบว่าใครจะต่อเอ่อสปาเสร็จจะแช่ bathtub หรือจะนั่งชิลคือแบบเป็นมุมที่ เอ่อสปาเนี่ยดีมากๆ การออกแบบที่นี่ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นเอ่อสถาปนิกชาวญี่ปุ่นเนาะที่เขาแบบไปอยู่ที่นิวยอร์กอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นศาลาที่ต้อนรับเราขึ้นจากเรือหรือว่าสปาหรือว่าแม้แต่ห้องอาหารเนี่ยค่ะ มันจะมีคอนเซปต์ล้อไปในทางเดียวกันหมดเลยเนาะก็อันนี้สวย อันนี้ต้องมาดูเองค่ะ เป็นรีสอร์ทที่ไม่เยอะ ที่พูดว่าไม่เยอะคือการตกแต่งเนี่ยเขาจะน้อยมาก โทนสีออกไปในทางเทาน้ำตาล คือถ้าคนชอบแนวมินิมอลเรียบๆอะไรอย่างเงี้ย คุณก็น่าจะชอบ ในส่วนของบ้านพักก็มีให้เลือกหลายแบบนะอย่างที่บอกไป อยากจะเชื้อเชิญให้ทุกคนได้ลองมาเช็คอินกันนะเผื่อใครมีโอกาสมา Maldives ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยสายการบินไทย AirAsia นี่เขาก็บินตรง บินตรงอาทิตย์ละสี่วันนะตอนนี้ถ้าเราจำไม่ผิดนะ สามสี่ วันอะไรประมาณนี้ ก็ดอนเมืองมาที่มาเลเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงกว่าค่ะ เผื่อใครจะมาเที่ยวที่นี่กัน ถ้าใครอยากจะพักในรีสอร์ทอื่นหรืออะไรอย่างนี้เนาะคือนอกเหนือจากที่ Kagi Maldives เนี่ยนะคะ ลองโทรไปปรึกษาได้ค่ะที่ Maldives Expert นะคะ เขาก็จะ Expert จริงๆ เรื่อง Maldives คือถ้าคุณโจทย์ของคุณอยากจะได้แบบไหนเป็น Family Hotel เป็น Party Resort หรือเป็นแนว Luxury หรือเป็นแนว Lifestyle Hotel บอก Maldives Expert ได้ค่ะ เขาจัดให้ได้กี่วันอะไรยังไงเวลาไหนบอกเขาได้หมดเลยนะคะ ก็ติดต่อไปได้เลยค่ะที่ Maldives Expert ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ Maldives Expert ด้วยนะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะว่าถ้ามีที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Vacation ไปสำรวจให้นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ